ได้ข่าวมึงไปจูบไก่สัตยาเมื่อคืนนี้หรอ มึงไปชอบมันตอนไหนวะ
ชอบเชียอะไรล่ะกูจะจูบน่านกูจูบผิดคน
ผิดคนจริงเหรอ มึงตั้งใจหรือเปล่า
อย่ากวนตีนกูนะ
แล้วมันจูบตอบมึงปะล่ะ
มึงจะรู้ไปทำไม
แล้วมันจูบตอบมึงปะ
จูบตอบก็บ้าแล้วมันไม่ได้ชอบกูมันชอบน่าน
แล้วมึงรู้ได้ไง
แค่มองตามันก็รู้แล้ว
งั้นคราวหลังมึงก็หัดมองอย่างอื่นด้วยนะเว้ย เผื่อมึงจะรู้อะไรเพิ่ม
รู้เลยเพิ่มอ่ะ เอารู้อะไร ไม่ตอบกูอ่ะรู้อะไร เอาเงียบอีก เอาเงียบหนึ่ง เงียบสอง
ปี
อ้าวน่าน อ่ะ โอ้โห มาอย่างมีคนปล่อยคิว มาถึงนานยัง
สักพักแล้วอ่ะ เราเห็นปีแปรงฟันตั้งหลายทีอ่ะ ปากเป็นไรเปล่า
เปล่าไม่ได้เป็นไรเลยคือ <laughs> เราแค่แปรงเฉยๆอะ
อย่าหาว่าง้วนงี้เลยนะเรารู้ว่าปีเรียนทันตะ ก็เลยอยากให้ฟันสะอาด แต่แปรงอันเนี้ย ไม่ต้องแปรงแรงขนาดนั้นก็สะอาดแล้ว
คือ เรารู้อะแต่ปกติเราก็ไม่ได้แปรงแรงขนาดนี้หรอก
เออปี รู้เปล่าเรื่องเมื่อคืนน่ะปีดังใหญ่เลยนะ
คือเรื่องเมื่อคืนเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะน่านอย่าไปฟังคนอื่นเลยคือเราไม่ได้ตั้งใจจะจูบหมอกแล้วทุกอย่างมันเป็นอุบัติเหตุแล้วคือเรา
เออปีใจเย็นๆไม่ต้องรีบพูดก็ได้
คือ เราอยากจะบอกน่านว่า น่านอย่าไปดูและอย่าไปฟังคนอื่นเขาเลยเขาเติมแต่งมาเยอะอยากรู้อะไรบอกเรา เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังเอง
อืม เฮ้ย น่ารักดีอะน่ารักดีอะ
ฮะ
เราหมายถึงปลานั้นอะ
อ๋อ
ซื้อที่ไหนมาอ๋อไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ ขอเราดูหน่อยได้ปะ
อ่า ถ้านานชอบนานเอาไปได้เลยนะเราให้
จะบ้าปี ใครเขาใช้แปรงฟันร่วมกันอะ
จริงด้วยงั้น เราขออนุญาตนะ เราขอนะ
ขอบคุณนะ เนี่ยเวลาไปวางไว้ที่ไหนเนี่ยก็จะได้รู้ว่าเป็นของใคร งั้นเรากลับก่อนนะ ไม่กวนเวลาแปรงฟันปีเรา
ไม่ได้กวน
บ๊ายบาย